สวนน้ำที่สวนสัตว์โคราชค่ะ สุดยอดมาก เด็กๆ happy อ่ามีเคาน์เตอร์บาร์นั่งจากในน้ำ อยู่ที่ร้านกาแฟเขา วาวาติดใจค่ะ เล่นไปประมาณหกเจ็ดรอบแล้ว
นิดนึง สไลเดอร์สนุกไหม
สไลเดอร์สนุกมากเลย
กลัวไหม
สไลเดอร์อีก
กลัวป่ะ
ไม่กลัว
เฮ้ยผิดด้าน
เพราะว่า น้ำตื้นอยู่แล้วไม่มาน้ำลึกน้ำลึกก็ไม่รู้เท่าไหร่เก้าสิบเก้าสิบเมตรเอ้ยเก้าสิบเก้าสิบเซนติเมตรเมื่อกี้เห็น
Are you ready?
ว่าถ้าสบายนี้ก็ไม่ได้ใส่อ่ะ ใส่
เพราะว่าถ้าว่าใส่ใช่ว่าก็ไม่ได้ไปนะ
ไม่ได้ไป